สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ้าวไลฟ์สดเหรอคะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ใครที่จะมาขายของแล้วไม่ขายนะคะ ในนี้เป็นไลฟ์ที่จะทักทายพูดคุยกับทุกๆคน
ปักหมุดไม่ได้เหรอครับ
<laughs> ปักหมุดคืออะไรคะ ปักหมุดทำอะไรคะ
โอ้ปักหมุดขายบัตรพรุ่งนี้
งานขาย
ปิดสองทุ่มวันนี้เท่านั้นนะครับใครซื้อไม่ทันก็คือ ไม่ทัน
ถ้าผ่านสองทุ่มไปเป็นไงคะ เปิดไหม
ขายเหมือนเดิม
เสื้อได้บ่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมจากเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางครับ เราจะไปแสดงกันที่วัด
ร่วง
วัดรวงนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อนี้พี่น้องโคราชบ้านย่าโมนะฮะโคราชเมืองย่าโมก็มาเจอกันที่นี่นะครับ ที่วัดรวงนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ไม่ไกลจาก บ่ไกลจากตัวจังหวัดนะฮะมาประมาณ ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงยี่สิบกิโลนะครับผม พิมพ์ จี พี เอส เลยวัดรวงนะครับนครราชสีมาวันนี้เล่นเร็วหน่อยนะฮะสิบหกนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ สิบหกนาฬิกาศิลปินยังไม่ตื่นเลยครับ เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
เมื่อคืนก็ถือว่าโอกาสมีโอกาสได้พักหนึ่งวัน แต่มันมีเหมือนมีพลังมากเลยนะคะ
อืม
คือหนูไม่ได้ทำงานแล้วก็ เอ่อ
ได้หยุดหนึ่งวันในรอบกี่
พักใช่ใช่ใช่
ในรอบกี่วันนี่ในรอบ
ในรอบหลายเดือน สามเดือน
เมื่อคืนแสดงว่าฝนนี่ซอยชีวิตเป็นวะ ต้องขอบ
กับ กับว่าได้ว่าอยากว่าอยากหยุดเด้แต่คือก็ใช่ใช่มันเป็นเหตุสุดวิสัย
แต่ว่าก็มันสุดวิสัย ฝนมันตกครับผม
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอีกเป็นอีกคืนที่แบบ
ได้พักผ่อนเต็มที่
พักผ่อน
นอนไหมครับเห็นแบบทักหา เบาแม็กทั้งคืน
หาใครคะ
พี่แอนเมื่อเช้าเนี่ยถามเบิ่งไลฟ์สดที่ว่าออกมาจากขอนแก่นจังได๋จังว่าไปฮอดไปไลฟ์สดนำแม่อยู่สารคามเสย
ก็นั่นเหรอ
งงบ่หนูก็
ใคร
พอหนูตอบเจ้าแล้วอ้าว เพราะว่าเราไม่ได้ดูใช่ไหมเราลงรถมาแล้ว
ใคร
พี่
ทำไม
ไม่
เอากันซื้อ
อ้าวทำไมเป็นรอย
เรานึกว่าออกจากขอนแก่น
รอยอะไรอยู่ใต้ตาใช่ไหมไอ้นั่นพี่รีบใช่ไหมพี่ก็ปัดมาสคาร่าแล้วทีนี้มันก็เข้าตาพี่พี่ก็หลับตาพึบลงแล้วข้างล่างมันก็เป็นแบบเลอะหมดเลยพี่ก็เลย
พี่ไม่ทำ เช็ด
เอาเช็ดออกมันก็เลยเดี๋ยวอีกสักครู่
เหงื่อ
เหงื่อมันออกหน้ามันก็จะ balance กันเอง
อ่า
ไม่เคยได้ยินชื่อวัดวัดรวงจริงๆเป็นวัดใหญ่นะครับแล้วเป็นวัดมีชื่อเสียงอยู่ที่ อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดนครราชสีมาไอ้ที่ที่เพจผมก็มีรายละเอียดอยู่นะครับ ผู้สาวอยู่ข้างๆคือผู้งามแท้ มีคนแซวในคอมเมนต์
จีบผู้ใดด้วยค่ะ
ทำไมครับ
มีแฟนแล้ว
เมื่อกี้ใครไปเจอกันบ้างในไลฟ์สดสาวพร
นอนเบิงสาวพอด
<laughs> ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆเบิ่งไลฟ์สดสาวพร สาวพรบอกเมาเบาแม่เจ้าคือบ่เกาหลังให้คอยแน่ เกาหลัง <laughs> น้ำบ่อาบไหม สวัสดีบอสซอสวัสดีครับเจอกันที่โคราชนะครับ แอนสวยครบรถ รถไหนบ้างครับผม
รถไหนบ้างคะ